การเดินทางครั้งนี้เราจะไปเขมรทางบกทั้งหมดนะ โดยผ่านทางด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ เราจะฝากรถกันที่หน่วยพิทักษ์ป่าทับทัน ซึ่งห่างจากด่านตมห้าร้อยเมตร เดินข้ามมาที่ฝั่งเขมรแล้วเรียกรถไปส่งที่จุดรถบัสซึ่งห่างไปอีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
สวัสดีค่ะ เริ่มต้นทริปนะคะ เราก็สามารถเอารถมาจอดที่นี่ได้เป็นกรมป่าไม้ก็คือวันละ เก้าสิบบาท
เก้าสิบ บาทนะมาจากค่าเข้าผู้ใหญ่ชาวไทย สามสิบ บาท และรถยนต์ สี่ร้อยหกสิบ บาท
แล้วเราก็จะเดินทางกันไปต่อที่ด่านช่องจอมเพื่อที่จะข้ามไปเขมรค่ะ นี่เราก็เดินผ่านชายแดนไทยมาแล้วนะคะ
ถ้าหันหน้าออกจากประเทศไทยเนี่ยเราจะปั๊มขาออกฝั่งซ้ายมือ แล้วไปปั๊มขาเข้าเขมรฝั่งขวามือ ตอนกลับก็ไปฝั่งตรงข้ามนะ
เราก็จะไปปั๊มขาเข้าเขมร ไปกันเลย เราก็มาถึงจุดที่จะขึ้นรถบัสนอนนะคะ เรียกว่า hotel bus ไปพนมเปญกันคืนนี้ อันนี้คือชื่อบริษัทโซแบน เดี๋ยวจะให้หมุดไว้ด้านล่างนะ
ที่นี่เขาใช้แอป Telegram ติดต่อกันนะ WhatsApp จะมีแค่ร้านใหญ่ๆที่รองรับต่างชาติ รถจะมีหลายรอบ ช่วงนี้ High Season แนะนำให้จองมาก่อนเลย
อันนี้จะเป็นรถที่เราจะขึ้นตอนหนึ่งทุ่มค่ะของคืนนี้ แล้วก็จะไปเช้าที่พนมเปญ แล้วก็จะมีรถ วี ไอ พี อีกประเภทหนึ่งเป็นคล้ายๆรถตู้แบบนี้จะเป็น สิบห้า ที่นั่ง
จริงๆขับรถไปพนมเปญใช้เวลาแค่แปดชั่วโมงนะ แต่อันนี้เราหวานเย็น จอดรถรับส่งของตลอดทาง ก็เลยใช้เวลาสิบกว่าชั่วโมง ซึ่งก็ไม่แย่เพราะยังไงเราก็ไม่มีอะไรทำหลังจากด่านตมปิดอยู่แล้ว
ต้องถอดรองเท้าเข้ามา ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถนอนแล้ว
มันจะแบ่งเป็นฝั่งสองเตียงติดกันไม่มีที่คั่นนะ กับอีกฝั่งหนึ่งเตียง มีบนกับล่าง ด้านบนจะอากาศระบายดีกว่า แต่โคลงเคลงกว่าก็คือมีคลื่นไส้เบาๆ สภาพความสะอาดตามราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อคนถือว่าค่อนข้างทำได้ดีนะ แอร์หนาวนะ เตรียมเสื้อมาให้พร้อม
ยืดหัวไม่ได้
มีที่ให้ชาร์จแบตถึงสองรู ระหว่างทางมีหยุดพักที่เสียมเรียบให้เข้าห้องน้ำ
เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ มีคนขี้แล้วก็คือเหม็นคลุ้งเลยค่ะ หกโมงเช้าเราก็ถึงกันที่คิวรถแล้ว ก็คือห่างจากในตัว City Center ประมาณ สี่ กิโลเมตร
จากแผนที่โรงแรมจะอยู่ริมแม่น้ำ รถจะจอดจุดแรกแถว Old Stadium แล้วจะไปปลายทางที่บริษัทแถว Olympic Stadium ซึ่งจะไกลโรงแรมกว่า รอบๆบริษัทจะมีตลาดเช้า มีตุ๊กๆจอดรอพร้อมฟันราคานักท่องเที่ยวคนละร้อย ไปสามคนสามร้อยบาท
ดูจากแอปคือถ้าเกิดนั่งตุ๊กๆมันจะประมาณไม่เกินร้อยบาท แต่ว่าก็ต้องต่อเอาให้แม่ต่อร้อยห้าสิบ
ที่จริงเรียกผ่านแอปเลยก็ได้นะ เพราะ supply ตุกตุกมากกว่า demand อยู่มาก อุตส่าห์สงสารเพราะราคาในแอปดูไม่คุ้มกับค่าน้ำมันเลย แต่ถ้าเล่นเรียกสองเท่าใน Gen Y อย่างเราก็ขี้เกียจเสียเวลาต่ออ่ะ
Thank you. มาถึงโรงแรมกันแล้วชื่อว่า Harmony พนมเปญ Hotel
ถึงโรงแรมด้วยหน้าสด ขออนุญาตไปแปลงโฉมกันนะ
เราก็จะเดินออกไปหาร้านกาแฟกินแล้ว รอบๆโรงแรมก็จะเป็นตลาดสดนะมีขายผักผลไม้เต็มเลย มันคือร้านนี้แต่ว่าไม่ตรงปกอย่างมาก
ชื่อร้าน เอช ทู โอ นะ ขายกาแฟกับพวกขนมปังครัวซอง เลยเลี้ยวไปกินข้าวร้านข้างๆแทน
ข้าวเช้านะคะ ไข่เจียวจานละสามดอลลาร์ ส่วนอันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่ รสชาติติดเค็มนิดนึงแต่ก็อร่อยดีค่ะ สี่ดอลลาร์ ราคาฝรั่งค่ะ ชาหอมมากๆ นี่ถามซิว่าชาอะไร แม่ชอบ One more ten thousand seven dollars
And the rice is uh, point five.
plus point five time four one two
Yeah. And thirty thousand seven hundred, but I take only thirty thousand.
อืม
So, uh, sorry, sorry. I <laughs> sorry.
<laughs>
I need this one two thousand.
เออตาลายไม่ค่อยใช้เงินตัวเองเนาะใช้แต่เงินดอลลาร์
กินข้าวจานละหมื่นนะคะ
กินข้าวเช้าเสร็จแล้วแล้วเราก็จะเดินไปวัดพนมเป็นที่แรกของวันนี้ค่ะ
จากแถวโรงแรมมาเดินเลียบแม่น้ำไปวัดพนมแค่ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรเท่านั้นมาหน้าหนาวอากาศเย็นๆพอเดินได้อยู่
อันนี้เป็น Riverside ก็คือจะเป็นโซนโรงแรมที่แนะนำชาวต่างชาติให้มาเพราะว่าที่เที่ยวทุกอย่างจะอยู่ใกล้ๆแล้วก็คือเดินไปได้เลยเมื่อเช้านะคะที่ลงรถมาตอนตีห้าไฟไม่สว่างป้าๆทุกคนก็คือจะมาออกกำลังกายตรงแบบเครื่องเล่นออกกำลังกายของชุมชนตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงแล้วก็ยังเหลือคนมาออกกำลังกายอยู่ซึ่งดีมากๆเลยทุกคนก็คือน่าจะร่างกายแข็งแรงกันดีมาก นี่นะคะเราก็เดินมาถึงวัดพนมเดือนเพ็ญแล้วนะคะขอออกสำเนียงเป็นไทยนิดนึงเพราะไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรซึ่งก็คือวัดตรงนี้เอง
ก่อนอื่นเลยมาเสียค่าเข้ากันก่อน หนึ่ง ดอลลาร์ วัดพนมเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในพนมเปญนะ สร้างปีคศหนึ่งสามเจ็ดสอง เพราะมันอยู่ในตำนานการสร้างกรุงพนมเปญเลยเล่าว่ายายเปญเนี่ยพบพระพุทธรูปและเทวรูปพระนารายณ์ลอยน้ำมา ก็เลยสร้างวิหารบนเนินเขาใกล้บ้านเพื่อประดิษฐานไว้
วัดนี้นะคะเหมือนมีความผสมผสานระหว่างจีนนะคะมีสิงห์อันนี้เหมือนวัดจีนเลยแล้วก็ตรงคานเป็นหงส์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบใช้ตกแต่งเหมือนวัดไทยเออมัน mix กัน
ข้างๆวิหารมีศาลยายเปญอยู่นะ สำหรับสายมูสามารถมาขอได้หมดยกเว้นเรื่องความรัก เพราะว่าตามตำนานเล่าว่ายายเปญเป็นหญิงม่าย อีกหนึ่งไฮไลท์ของวัดพนมนะ ก็จะเป็นนาฬิกาในสวนใช้ได้จริง
ตุกตุกก็สามารถเรียกผ่านแก๊ปได้เลยตัดบัตรหรือว่าธนาคารไทยก็สแกนได้โดย
แต่ลองสแกนแล้ว สิบ ครั้งรอด หนึ่ง ครั้งก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ ธนาคารไทยก็ไม่รู้เหมือนกัน ทางที่ดีก็พกเงินสดมาก่อนดีกว่า นอกจาก Grab เขาก็มีอีกแอปหนึ่งชื่อว่า Pass App ลองไปโหลดดูกันได้ จากวัดพนมนะเราจะข้ามฝั่งไปต่อกันที่วัดมงคลสิริเกียนแคลง เรียกสั้นๆว่า Golden Temple ใช้เวลาเดินทางแค่ สิบ นาทีเท่านั้น
คนไทยรู้จักในเชิงของวัดทอง Golden Temple เพราะว่าทุกอย่างจะถูก paint เป็นสีทองหมดเลย
ตรงนี้มีป้ายให้ถอดหมวกก่อนเข้านะ ประวัติวัดน้อยมากค่อนข้าง low-key เลยทีเดียว วัดนี้มีสองวิหาร วิหารที่เก่ากว่าจะอยู่ด้านหลังติดริมโขงก็คือสร้างตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าสองแปด มันเป็นการผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมเขมร จีน แล้วก็อินเดีย ว่ากันว่าเจ้าอาวาสขณะนั้นเดินทางไปอินเดียแล้วก็อีกหลายประเทศ ก็เลยได้แรงบันดาลใจมาสร้างวัดนี้ ก็เลยมีศาลเจ้าจีนด้วย อันนี้เป็นภาพ ทรี ดี ที่เอ่ออาจจะมองผิดมุมไปนิดนึง กลับเข้าเมืองมาที่พิพิธภัณฑ์โตสเลง ขอหากินข้าวแถวนี้ก่อนนิดนึง
นี่นะคะเราก็มากินร้านเขมร ซึ่งเมนูเป็นภาษาเขมรหมดเลย อ่านไม่ออกแต่ว่ารู้มันคืออะไร เพราะมันคือเมนูเหมือนไทยเลย
ก็ยังคงธีมเดิมนะกะเพราจานละร้อย
อร่อยไหม
อาหารที่นี่รสจัด น้ำซุปก็จัด แต่ข้าวนิ่มอร่อยมากค่ะ
จะ ข้าวอร่อยมาก น้ำซุปมีรสดี
นิ่ม
กินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นจำนวนเงิน เก้า ดอลลาร์ แต่ว่าเราไม่มีดอลลาร์ เราก็เลยจ่ายเป็นเงินรีล แล้วเขาก็ทอนมาแบงก์ดอลลาร์สองเหรียญ ที่เหลือเป็นเศษเงินรีลอีก ห้าพัน ก็คืองงมาก คือ mix กันไปหมด
โตสเลค่าเข้าคนละ ห้า ดอลลาร์ ถ้าอยากได้ audio guide ก็เพิ่มอีก ห้า ดอลลาร์ ไม่มีภาษาไทยนะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Building A นะคะ ตึกในนี้ก็จะแสดงเป็นสิ่งของที่เหลือใช้เป็นเตียงของเด็กๆสมัยนั้นที่โดนฆ่าตายโดยแคเมรูนะคะเขมรแดงก็คือประมาณเกือบ สองหมื่น คน ที่เขาจับมาแล้วรอดแค่ สี่ คนเท่านั้น
ที่นี่เดิมเป็นโรงเรียนมัธยมแล้วถูกยึดไปเป็นค่ายกักกันเอาไว้ทรมานพวกต่อต้านเขมรแดงสมัยนั้น ทรมานอย่างเดียวนะไม่ได้ฆ่าที่นี่ ค่ายนี้จะบันทึกเหตุการณ์ไว้ละเอียดมาก ภายในตึกเลยเอามาจัดแสดงเป็นรูปถ่ายคล้ายๆรูปติดบัตรเด็กทุกคน และสภาพคนที่โดนทรมานจวนใกล้ตาย นอกจากคนเขมรที่โดนจับก็มีชาวต่างชาติที่โดนจับด้วย อันดับหนึ่งคือเวียดนามเกือบห้าร้อยคน สองคือคนไทยสามสิบคน
ตอนนี้เราก็จะไปขึ้นเรือในเวลา ห้าโมงเย็นเราให้โรงแรมจองให้เรียบร้อยแล้ว ชื่อว่าคานิกาโบ๊ทก็คือมีหลายบริษัท โรงแรมบอกว่าที่เขาจองให้ค่อนข้างดี ก็ก็ไม่รู้ไปดูกันค่ะ
We book with Harmony Hotel just now. แม่บอกว่าน้องคนนี้หน้าตาดี ถ้าน้องมาดูก็ subscribe ด้วยนะคะ เป็นเรือที่มีแต่ฝรั่งนะ เอเชียมีแค่เรากับเกาหลีตกข้างๆ
สวัสดีค่ะ เราก็ล่องเรือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนจะมีแต่โต๊ะเราที่สั่งอาหารกินนะคะ ก็ตกประมาณคนละพันบาท เป็นเซตอะ appetizer main course แล้วก็ dessert โต๊ะอื่นเหมือนจะกินแค่เบียร์ โต๊ะเราก็คือรวยมาก กลางคืนก็จะไม่ได้คึกคักมากเนาะ แต่ว่าก็ อากาศเย็นๆ ตอนนี้เป็นเดือนธันวา ก็คือ ยี่สิบ กว่าองศาค่ะ
อี พี หน้านะเราจะยังคงอยู่ในพนมเปญเหมาตุ๊กตุ๊กไปตามแลนด์มาร์คต่างๆ รอชมกันนะ